สวัสดีค่ะ พบกับ Cool Of ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพมีลักษณะอย่างไร การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ จะต้องอาศัยเทคนิคต่างๆในการค้นหาข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด ซึ่งการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้น มีเทคนิคการสืบค้นข้อมูลดังนี้ค่ะ เช่นนักเรียนต้องการหาคำว่าแผนที่ประเทศไทยนะคะ นักเรียนก็อาจจะพิมพ์เป็น ไฟล์ภาพที่นักเรียนต้องการหาหรือ ใส่ข้อมูลเว็บไซต์นะคะคำว่า and เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใช้ยังไงบ้างนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการค้นหาข้อมูลโดยใช้คำสำคัญค่ะ ก็คือนักเรียนพิมพ์คำว่าสมมตินักเรียนต้องการหาคำว่าอาเซียนใช่ไหมคะ นักเรียนก็พิมพ์คำว่าอาเซียนลงไปค่ะ อาจจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ สอง การค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ค่ะ ถ้าเราต้องการเป็นภาพเราก็อาจจะใส่คำว่า .jpeg ลงไปค่ะ หรือเราต้องการเป็นข้อมูล พี ดี เอฟ ไฟล์หรือไฟล์ Word แต่ถ้าต้องการข้อมูล พี ดี เอฟ แล้วก็ .pdf หรือ .doc นะคะ ก็คือไฟล์ Word ลงไปนั่นเองค่ะ สาม นะคะ ก็คือการค้นหาโดยระบุประเภทของเว็บไซต์ค่ะ ก็พิมพ์คำว่า site นะคะ แล้วก็ตามด้วยประเภทของเว็บไซต์ค่ะ เช่น .co .th นะคะ หรือ .go .th ก็ตามสิ่งที่นักเรียนต้องการค่ะ นักเรียนสงสัยใช่ไหมว่า .co .th .go .th เนี่ยต่างกันอย่างไร มาดูเลยค่ะ Domain name นะคะ ก็คือชื่อของเว็บไซต์ต่างๆที่เราเห็นเช่น Google ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ใช่ไหมคะ คำว่า dot ต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนเป็นนามสกุลของ เขาใช่ไหมคะ ของเว็บไซต์ต่างๆนั่นแหละ คือเช่นคำว่า dot com เนี่ยจะใช้เกี่ยวกับเว็บไซต์เชิงพาณิชย์ ร้านค้าหรือเว็บไซต์ทั่วไปค่ะ ส่วน dot net เนี่ยก็คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับระบบ network ค่ะ dot org ก็คือเว็บไซต์องค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็คือเว็บไซต์สถาบันการศึกษาในประเทศไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็คือเว็บไซต์องค์กรธุรกิจที่จดทะเบียนพาณิชย์ในประเทศไทย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็คือเว็บไซต์หน่วยงานของรัฐบาลไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็คือเว็บไซต์ราชการหรือองค์กรเอกเอกชนที่ไม่แสวงหากำไรในประเทศไทยค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าถ้ามี ที เอช เนี่ยก็คือย่อมาจาก Thailand นั่นเองก็คือเป็นของประเทศไทยค่ะอ่าเห็นไหมคะ ข้อมูลเหล่านี้นามสกุลของเว็บเหล่านี้ทำให้เรามาใช้ในการสืบหาข้อมูลนะคะ ถ้านักเรียนต้องการเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ นักเรียนก็ควรจะดูนามสกุลของเว็บไซต์เหล่านี้ด้วย ถ้าเป็นเว็บของการศึกษาในสถาบันศึกษาในประเทศไทยนี่เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ใช่ไหมคะ หรือรัฐบาลอย่างเงี้ยก็เป็นข้อมูลที่นักเรียนน่าเชื่อถือได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นข้อมูลเว็บไซต์ที่เป็น ดอท คอม บางทีมันเป็นเว็บทั่วไปใช่ไหมคะ บางทีข้อมูลบางอย่างบางเว็บไซต์เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริงก็ได้นะคะ สี่นะคะคือการค้นหาโดยการใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ค่ะ เช่นอัญประกาศนะคะก็จะใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคค่ะ เช่นเราต้องการหาคำว่าสมาชิกอาเซียนที่มันต่อกันเลยสมาชิกและอาเซียนต่อกันอยู่ในประโยคเดียวกัน ก็จะใส่อัญประกาศลงไปค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะก็จะใช้ค้นหาเช่นสมาชิกอาเซียน ข้อมูลที่ปรากฏก็คือจะมีทั้งคำว่าสมาชิกและอาเซียนค่ะ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ติดกันเหมือนการใช้อัญประกาศค่ะ ส่วนเครื่องหมายลบนะคะ ก็อาจจะใส่ไว้หลังข้อมูลที่เราไม่ต้องการ เช่นเราต้องการคำว่าอาเซียน ข้อมูลเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ อาจจะเป็นการแต่งกาย การทักทาย คำทักทาย แต่เราไม่ต้องการเรื่องเกี่ยวกับอาหาร เราก็ใส่เครื่องหมายลบไปหน้าคำว่าอาหารค่ะ ห้านะคะ คือการค้นหาโดยการใช้ตัวดำเนินการ ตัวดำเนินการก็เช่นคำว่า and and ก็แปลว่าและใช่ไหมคะเราอาจจะต้องการคำว่าสมาชิกของอาเซียน สมาชิก ต้องการคำว่าสมาชิกและอาเซียนค่ะ คือพิมพ์สมาชิก and อาเซียนค่ะ หรือเราต้องการ or or ก็คือหรือใช่ไหมคะ แล้วก็พิมพ์ว่าประเทศอาเซียน เราต้องการข้อมูลประเทศอาเซียนหรือเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับอาหารประจำชาติใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่คำว่า or ลงไป การจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหานะคะ ก็คือจะช่วยให้การใช้งานค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยขั้นตอนการจัดลำดับผลลัพธ์นะคะ การค้นหาข้อมูลทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ พิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ สอง เลือกการตั้งค่า สาม เลือกการค้นหาขั้นสูง สี่ กรอกข้อมูลการค้นหาที่ต้องการค่ะ การประเมินความน่าเชื่อถือข้อมูลนะคะ ก็อย่างที่บอกไป นักเรียนก็ต้องดูจากเว็บไซต์ด้วยนะคะ แล้วก็ ว่ามันเหมาะสมแค่ไหนว่าลงท้ายด้วย dot อะไรใช่ไหมคะ นามสกุลอะไรมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน มีผู้เขียนหรือไม่ มีข้อมูลระบุชื่อผู้เขียนไว้หรือไม่ ผู้ให้ข้อมูลหรือเปล่าคะ มีวันที่เผยแพร่วันที่ปรับปรุงหรือเปล่า บางข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลเมื่อสิบปีที่แล้ว นักเรียนก็ อาจจะเอามาใช้ในปัจจุบันไม่ได้ เพราะข้อมูลบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป เช่นจำนวนประชากรในจังหวัดสระบุรี ถ้านักเรียนไปสืบค้นเมื่อเว็บไซต์ที่ไม่ได้ปรับปรุงเมื่อสิบปีที่แล้ว ข้อมูลก็จะไม่ใช่ของไม่ใช่ข้อมูลของปัจจุบันใช่ไหมคะ การอ้างอิงแหล่งที่มา มีหรือเปล่าคะ บอกวัตถุประสงค์การจัดทำไว้หรือไม่ ถ้ามีข้อมูลเหล่านี้ทั้งครบนะคะ แสดงว่าเว็บไซต์นั้นน่าเชื่อถือค่ะ เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นักเรียนจะต้องรู้เทคนิคและการจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหาเพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามความต้องการที่สุด และเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ จะต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วยนะคะ ค่ะ ในการค้นหาข้อมูลนะคะ เช่นเราใช้ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ใช่ไหมคะ Google น่าจะเป็นเว็บไซต์หลักเลย ส่วนมากที่คนส่วนใหญ่จะใช้กันใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการหาข้อมูล โรงเรียนวัดเขาวงพระพรหมจิตอุปถัมภ์ แล้วก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนไปได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆขึ้นมาให้เรามากมายเลยค่ะ ข้อมูลให้เราเลือกดูได้เลย อาจจะมีคลิปวิดีโอตรงนี้คือกดสังเกตข้างบนคือเป็น all นะคะ all ก็คือจะขึ้นข้อมูลทุกอย่างเลย แต่ถ้าเราต้องการแผนที่เราก็กดเข้าไปที่ map ค่ะ map ก็คือแผนที่นะคะ ก็จะขึ้นแผนที่เส้นทางการเดินทางมาที่โรงเรียนวัดเขาวงค่ะ นักเรียนก็สามารถดูได้เลย ข้อมูลจากที่บ้านเดินทางมาโรงเรียนมาอย่างไร หรือต้องการภาพเกี่ยวกับโรงเรียนวัดเขาวงก็กดคำว่า Image เลยค่ะ เข้ามานะคะ Image ก็จะพบ อะไรคะ ภาพต่างๆนะที่เกี่ยวกับโรงเรียนวัดเขาวง กิจกรรมนักเรียนต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้าต้องการเกี่ยวกับข่าวก็กดไปที่ New ค่ะ หรือกดไปที่วิดีโอเพื่อดูคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับโรงเรียนวัดเขาวงค่ะ ก็จะมีทั้งสื่อการสอนของคุณครูหรือการนำเสนอผลงานต่างๆของโรงเรียนวัดเขาวงค่ะ นักเรียนก็เลือกดูข้อเลือกดูข้อมูลได้ตามชอบใจเลยค่ะ เห็นไหมคะเยอะแยะมากมายเลย หรือจะกดไปที่หน้าสองก็ได้หน้าสองก็ เป็นคำสำคัญที่มีคำว่าโรงเรียนวัดเขาวงใช่ไหมคะ แต่อาจจะไม่ใช่ข้อมูลของโรงเรียนวัดเขาวงโดยตรงนะ แต่ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างใช่ไหมคะอืม จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีชื่อโรงเรียนวัดเขาวงอยู่ในนั้นด้วย แต่อาจจะไม่ใช่เป็นข้อมูลหลักที่เกี่ยวกับโรงเรียนวัดเขาวงค่ะ ถ้ากดตรงคำว่าอนี่เป็นคะ ก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดอ่าถ้าเราต้องการหา สระบุรีที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เอ๊ะ เราต้องการไปน้ำตก เราก็พิมพ์คำว่าสระบุรี บวกด้วย น้ำตก อ่าเป็นไงคะ ก็จะขึ้นข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับ น้ำตกในจังหวัดสระบุรีทั้งแผนที่อ่าและอะไรคะ มีแผนที่ อ่าเราต้องการดูอะไรดูแผนที่เรากดไปที่แมปเลยค่ะ นี่ก็จะขึ้นน้ำตกต่างๆที่เราต้องการไปค่ะ อ่าหรือเราสามารถดูได้ว่าน้ำตกตรงไหนที่มัน ใกล้บ้านเรามากที่สุดอ่าเราจะได้เดินทางไม่ไกลใช่ไหมคะ จะได้เที่ยวได้ใช่ไหมคะ อ่าก็เลือกเลยค่ะ เขาก็จะบอกเส้นทางในการเดินทาง ว่าเราจะต้องเดินทางไปทางไหนนั่งรถอะไรหรือขับเอารถยนต์ไปเนี่ยจะไปทางไหนไปยังไงใช่ไหมคะ หรือจะต้องการดูภาพก็กดไปที่ Image เลย หรือต้องการดูวิดีโอก็กดมาก็จะมีรีวิวเที่ยวน้ำตกไว้มากมายเลยค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ต้องดูเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะคะ เนี่ยถ้าต้องการค้นหาภาพการ์ตูนสวยๆไว้สำหรับ ตกแต่งภาพของเรา ตกแต่งภาพ ทำคลิปหรือทำภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็กดที่คำว่าการ์ตูนค่ะ พิมพ์คำว่าการ์ตูนแล้วก็กด Image ได้เลย หรือเราต้องการภาพที่เป็นพื้นหลังโปร่งใส ภาพน่ารักน่ารักพื้นหลังโปร่งใสอ่ะเช่น อ่าอันนี้มีการ์ตูนให้ ดูเยอะแยะนะคะอ่าถ้าภาพต้องการภาพพื้นหลังโปร่งใส เราต้องการอะไรดี โดเรมอนที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสอ่าครูก็จะเป็นไงคะอ่าพิมพ์คำว่าการ์ตูนโดราเอมอนอ่าหรือจะเลือกถ้ามันขึ้นมาแล้วก็เลือกได้นะคะ รูปการ์ตูนโดเรมอนเลยอ่าจากนั้น Image แล้วก็ไปกดที่ Tool ก็คืออ่าอ่าเครื่องเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ กดที่ Color ค่ะ แล้วก็เลือกตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นการทำให้ภาพนั้นน่ะพื้นหลังโปร่งค่ะ ก็คือจะได้แต่ภาพตัวการ์ตูนอ่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอประมวลผลนิดนึง บางภาพอาจจะช้า นี่ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวมันเลยช้า เห็นไหมคะว่านี่พื้นหลังเขาจะหายไปแล้วก็จะได้ แล้วก็เลือกเซฟได้เลย ก็จะได้เป็นภาพแค่ตัวการ์ตูน อ่า โดยไม่มีพื้นหลังเราก็เอาไปตกแต่งภาพถ่ายของเราได้ ไปทำวอลเปเปอร์ พื้นหลังโทรศัพท์สวยๆได้ นี่ภาพนิ่งแบบนี้ค่ะ เขาก็จะตัดภาพพื้นหลังให้เราโดยอัตโนมัติเลย นี่เลยค่ะ ง่ายไหมคะ ค่ะ นักเรียนสามารถนำวิธีนี้ไป search หาข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ นักเรียนคงได้ความรู้ในการนำไปค้นหาข้อมูลต่างๆที่นักเรียนสนใจ นำไปใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ เชื่อว่านักเรียนหลายคนต้องได้ใช้แน่นอนในชีวิตประจำวันใน Google หรือในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มีข้อมูลให้เราได้ค้นหามากมายเลยค่ะ อาจจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เช่นบางทีหนูจุดเตาไม่ติดอ่ะ หนูเปิดแก๊สไม่เป็นอ่ะ ผู้ปกครองไม่อยู่บ้านอ่ะ หนูทำกับข้าวไม่เป็น หนูจะทำยังไงดี หนูอยากเจียวไข่มากเลย เจียวไข่ต้องใส่อะไรบ้างนะอ่า หนูก็แค่ง่ายๆค่ะ เปิด Google เลยสูตรหรือวิธีทำไข่เจียวอ่า เท่านั้นค่ะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้นักเรียนดูมากมายเลย อย่าลืมใช้ Google หรือเว็บไซต์ในการค้นหาข้อมูลให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่ามัวเอาใช้แต่โทรศัพท์ในการเล่นเกมนะเด็กๆนะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ